สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องเลขยกกำลังกับ teacher อัญชลี วันนี้เราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ การนำไปใช้ของเลขยกกำลังนะคะ เราจะนำเลขยกกำลังนะคะ ไปใช้ในรูปของการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งสัญกรณ์วิทยาศาสตร์หมายถึงอะไร หมายถึงการที่เราเขียนตัวเลขแสดงจำนวนต่างๆ ในกรณีที่มีจำนวนค่ามากๆ หรือจำนวนที่มีค่าน้อยๆ ให้สั้นลงนั่นเองค่ะ การเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ เราจะเขียนในรูป a คูณสิบ ยกกำลัง n เมื่อ a มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง แต่น้อยกว่า สิบ และ n เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งค่าของ a นะคะ ที่สามารถเป็นได้คือ หนึ่ง ไปจนถึง เก้า นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆ ให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์กันเลยนะคะ การเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆ ให้อยู่ในรูป a คูณสิบ ยกกำลัง n เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง แต่น้อยกว่า สิบ และ n เป็นจำนวนเต็มนะคะ ข้อหนึ่ง เจ็ดล้าน อ่า นักเรียนสังเกตดูนะคะ เจ็ดล้านเกิดจาก เจ็ดคูณหนึ่งล้านใช่ไหมคะ เราจะพิจารณา หนึ่งล้านก่อนนะคะ หนึ่งล้านถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง โดยฐานของเราจะต้องเป็น สิบ เท่านั้นนะคะ เพราะการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูป a คูณสิบ ยกกำลัง n ฉะนั้นฐานของเราต้องเป็น สิบ เท่านั้น ก็จะได้ สิบ ยกกำลังหกค่ะ ดังนั้น เจ็ดล้านเขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ก็จะได้ เจ็ดคูณสิบ ยกกำลังหก นั่นเองค่ะ หรือคิดอีกหนึ่งวิธีนะคะ เราจะใช้วิธีการเลื่อนจุด ซึ่งถ้าเป็นจำนวนเต็ม เราจะเลื่อนจุดไปข้างหน้านะคะ เพราะ เจ็ดล้านนะคะ แสดงว่า เจ็ดล้านเนี่ย จุดศูนย์ศูนย์อยู่ใช่ไหมคะนักเรียน ถ้า เจ็ดล้านจุดศูนย์ศูนย์อยู่ ถ้าเรานำจำนวน เจ็ดล้านเนี่ย มาเขียนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ จะสังเกตเห็นว่าค่า a ของเราเป็นยังไงคะ ค่า a ของเรามีค่ามากกว่า สิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะใช้ไม่ได้ จึงอาศัยการเลื่อนจุดนะคะ มาช่วยหาในการหาคำตอบนะคะ เราก็จะเลื่อนไปข้างหน้านะคะ ทีละตัว ทีละตัว จนกว่าจะอยู่ในเงื่อนไขว่า a เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง แต่ต้องน้อยกว่า สิบ ค่า a จึงเท่ากับ เจ็ด นะคะ ส่วน สิบ ยกกำลังหก สิบ ยกกำลังหก เราพิจารณาดูเลขชี้กำลังนะคะ เด็กๆ ถ้าเลขชี้กำลังของเราเป็น หก เกิดจากการที่เรานับศูนย์นะคะ วิธีการจำง่ายๆ ศูนย์มีกี่ตัว ดังนั้นเลขชี้กำลังของเรายกตามนั้นเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เจ็ดคูณสิบ ยกกำลังหกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ เก้าแสนห้าหมื่นล้านนะคะ ก็จะได้ เก้าสิบห้า คูณ หนึ่งหมื่น ล้าน อ่ะ เก้าสิบห้า คูณ หนึ่งหมื่น ล้าน ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าแสนห้าหมื่น ล้าน ดังนั้นเราพิจารณาถัดบรรทัดถัดมานะคะ สิบ สิบ เกิดจากอะไร สิบ เราจะนำสิบเนี่ยไปคูณกับ เก้าจุดห้า ค่าของมันที่ได้จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบห้า ดังนั้น สิบ ยกกำลังสิบ มาจากไหน มาจากการที่เรานำ หนึ่งหมื่น ล้านนะคะ ไปเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง โดยมีฐานเป็น สิบ ฉะนั้นฐานของเราเป็น สิบ อยู่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนเลขชี้กำลังที่เป็น สิบ นะคะ มาจากการที่เรานับ ศูนย์ ศูนย์ มีทั้งหมดกี่ตัว อ่า ศูนย์ มีทั้งหมด สิบ ตัวใช่ไหมคะ ดังนั้นการเขียน หนึ่งหมื่น ล้านให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังก็จะได้ สิบ ยกกำลัง สิบ อ่า ทีนี้อยู่ในรูปของการคูณเลขยกกำลังแล้วใช่ไหมคะ เพราะฐานของเรามี สิบ เหมือนกันใช่ไหมคะ ฐานเหมือนกันคูณกัน เราจะนำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ฐานเหมือนกันคูณกัน เราจะนำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ดังนั้นคำตอบที่ได้ของข้อนี้คือ เก้าจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า เราจะพิจารณาจำนวนเต็มก่อนนะคะ อ่าดู สี่พันเก้าร้อยหกสิบ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ นี่นะคะ เกิดจาก สี่จุดเก้าหก คูณ หนึ่งพัน นะคะ เกิดจากการเขียนกระจายนะคะ คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า ทีนี้เราพิจารณา หนึ่งพัน หนึ่งพัน เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้นะคะ ก็คือ สิบ ยกกำลัง สาม เลข สาม ของเลขชี้กำลังเนี่ยมาจากไหน มาจากการที่เรานับ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ มีทั้งหมด สาม ตัว ดังนั้นฐานของเราเป็น สิบ อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้ สิบ ยกกำลัง สาม อ่า บรรทัดถัดมาทำไมถึงได้ สิบ ยกกำลัง แปด เกิดจากฐานเหมือนกันคูณกัน เราจะนำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ฐานเหมือนกันคูณกัน เราจะนำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ สี่จุดเก้าหก คูณ สิบ ยกกำลัง แปด นั่นเองค่ะ
เราไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะของการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ โดยการเลื่อนจุดค่ะ
หกหมื่นสองพันสี่ร้อย นะคะ เราจะเขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ก็คือเขียนในรูป a คูณ สิบ ยกกำลัง n นะคะ ซึ่งค่า a จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง แต่น้อยกว่า สิบ นะคะ อ่ะ จุด เดิมจุดของเราอยู่ตรงนี้ทำไมถึงอยู่ตรงนี้ เพราะ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมคะ เราจะต้องใช้วิธีการเลื่อนจุด อ่ะ ใช้วิธีการเลื่อนจุด เราเลื่อนไป ถ้าเลื่อนไปแค่หนึ่งตัว ค่าที่ได้เป็นไงคะ ยังมากกว่าสิบใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีการเลื่อนต่อ เป็นไงคะ ยังมากอยู่ใช่ไหมคะ อ่ะ เลื่อนต่อค่ะ ได้ หกสิบสองจุดสี่ศูนย์ศูนย์ เป็นไงคะ ค่าที่ได้ก็ยังมีค่ามากกว่าสิบใช่ไหมคะ อ่ะ เลื่อนอีกหนึ่งตัว ดังนั้นจุดก็จะอยู่ตรงนี้ ก็จะได้ค่าเท่ากับ หกจุด สองสี่ เวลาเขียนนะคะ นักเรียนไม่ต้องนำเลขศูนย์มาเขียนนะคะ คูณ สิบ ส่วนเลขชี้กำลัง เราจะนับตามที่เราเลื่อนจุดไปฝั่ง ซ้ายมือนะคะ ก็คือเลื่อนไปข้างหน้านั่นเองค่ะ อ่ะ นับพร้อม teacher นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นเราเลื่อนไปกี่ตัวคะ สี่ตัวใช่ไหมคะ เลขชี้กำลังของเราก็จะมีค่าเท่ากับสี่ ดังนั้น หกหมื่นสองพันสี่ร้อย เขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็จะได้ หกจุดสองสี่ คูณ สิบ ยกกำลังสี่ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่ห้านะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสี่ เราทำ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ซึ่งเขากำหนดมาว่าจะต้องเขียนให้อยู่ในรูป a คูณ สิบ ยกกำลัง n เมื่อ a มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง แต่ต้องน้อยกว่าสิบ ถ้าเราเอา เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด มาเขียนเลย เป็นไงคะ ค่ามากกว่าสิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องใช้วิธีการเลื่อนจุด อ่ะ แสดงว่าจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ทำยังไงเราจะเลื่อนจุด ถ้าเราเอา เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด ได้ไหมคะ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด ก็ยังไม่ได้ เพราะยังมีค่ามากกว่าสิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องเลื่อนไปอีก สองตำแหน่ง จุดก็อยู่ตรงนี้ ก็จะได้ เจ็ดจุด สองเจ็ด นักเรียนจำไว้นะคะ ถ้าเลื่อนไปข้างหน้า เลขชี้กำลังจะเป็นบวกนะคะ จากเดิมจุดอยู่ตรงนี้เราเลื่อนไปข้างหน้า อ่า สองตัว ก็จะได้ เจ็ดจุดสองเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสอง เลื่อนไปข้างหน้า เลขชี้กำลังจะเป็นบวก เดิมของเขามีคูณ สิบ กำลังสี่ใช่ไหมคะ คูณต่อคูณสิบ ยกกำลังสี่ทีนี้เราพิจารณาต่อนะคะ ฐานของเราเหมือนกันหรือยังคะอยู่ในรูปการคูณเลขยกกำลังฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ก็จะได้ เจ็ดจุดสองเจ็ด คูณ สิบยกกำลังสอง บวกสี่ อ่า ผลลัพธ์นะคะก็จะได้ เจ็ดจุด สองเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังหกนั่นเองค่ะ
ตัวอย่างถัดมานะคะ สามสิบสี่ล้านห้าแสน สามสิบสี่ล้านห้าแสน เกิดจาก สามร้อยสี่สิบห้า คูณหนึ่งแสนนะคะ ในบรรทัดถัดมานะคะ เราจะแยก สามร้อยสี่สิบห้า เกิดจาก สามจุดสี่ห้า คูณหนึ่งร้อยนะคะ แล้วคูณหนึ่งแสนนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามีจำนวนเต็ม สองจำนวนใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่งร้อย และ หนึ่งแสน เราจะพิจารณา หนึ่งร้อย ก่อน เราจะทำ หนึ่งร้อย ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง ซึ่งมีศูนย์กี่ตัวคะนักเรียน มีศูนย์สองตัว แสดงว่าฐานของเราเป็น สิบ ใช่ไหมคะ เขียนในรูปเลขยกกำลังก็จะได้ สิบ ยกกำลังสอง ส่วน หนึ่งแสนนะคะ มีศูนย์ห้าตัว เขียนในรูปเลขยกกำลังก็จะได้ สิบ ยกกำลังห้า ทีนี้พิจารณาต่อนะคะ ฐานเหมือนกันคูณกัน เราจะนำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ฐานเหมือนกันคูณกัน เราจะนำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ดังนั้นผลลัพธ์ของข้อนี้คือ สามจุดสี่ห้า คูณ สิบ ยกกำลังเจ็ด นั่นเองค่ะ
ทบทวนการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ เราจะนำเฉพาะตัวเลขที่ไม่ใช่ศูนย์มาเขียนเท่านั้นค่ะ
ตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ
ค่ะ จากโจทย์ข้อเจ็ดนะคะ ยี่สิบสามจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังห้า เราพิจารณาดูตัวข้างหน้าก่อนนะคะ ยี่สิบสามจุดห้า เราจะเห็นว่า ยี่สิบสาม อยู่ในเงื่อนไขของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์หรือยังคะ ยังใช่ไหมคะ เพราะ ยี่สิบสาม เนี่ยยังมีค่ามากกว่า สิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราใช้วิธีการเลื่อนจุดเดิมของเขาจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เลื่อนจุดไปหนึ่งตัว จุดก็มาอยู่ตรงนี้ ก็จะได้ สองจุด สามห้า เวลาเราจะเขียนนะคะ เราจะนำจำนวนทุกจำนวนไปเขียน คูณ สิบ อ่า เมื่อสักครู่ จุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราเลื่อนไปข้างหน้าหนึ่งตัว ดังนั้นมีเลขชี้กำลังเป็นบวก จำไว้นะคะ ถ้าเลื่อนจุดไปข้างหน้าจะมีเลขชี้กำลังเป็นบวก ซึ่งเราเลื่อนไปหนึ่งตัว ก็จะมีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง เดิมของเขามี อ่า คูณสิบยกกำลังห้าใช่ไหมคะ อ่าพิจารณา สิบยกกำลังหนึ่งคูณสิบยกกำลังห้าอยู่ในรูปการคูณเลขยกกำลังแล้วใช่ไหมคะซึ่งฐานเหมือนกันถ้าฐานเหมือนกันคูณกันเราจะนำเลขชี้กำลังไปบวกกันฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปบวกกันก็จะได้ สองจุด สามห้า คูณสิบ ยกกำลังหกดังนั้นคำตอบ ยี่สิบสามจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังห้า เขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็จะได้ สองจุดสามห้า คูณ สิบ ยกกำลังหกค่ะ
ต่อไปนะคะ เราไปดูการเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์กันเลยนะคะ จากโจทย์นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เราจะพิจารณาว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งหมื่น แล้วเราพิจารณาต่อว่า หนึ่งหมื่น เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้ จึงมีค่าเท่ากับ สิบ ยก ยกกำลังสี่นะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ เจ็ดคูณสิบ ยกกำลังลบสี่ ทำไมคำตอบของเราถึงมีเลขชี้กำลังที่ติดลบ เพราะเป็นสมบัติของการหารเลขยกกำลังนะคะ เมื่อเลขชี้กำลังติดลบ เราจะเขียนในรูปเศษส่วน ดังนั้นเลขชี้กำลังที่ติดลบเป็นส่วนกลับของการเขียนในรูปเศษส่วนนั่นเองค่ะ
หรือหาคำตอบได้อีกหนึ่งวิธีนะคะโดยการเลื่อนจุดนะคะจากโจทย์นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะเราจะเลื่อนจุดไปข้างหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเราเลื่อนจุดมาข้างหลังนะคะเลขชี้กำลังของเราจะติดลบ ถ้าเลื่อนจุดมาข้างหลังเลขชี้กำลังของเราจะติดลบนะคะจะได้ เจ็ด คูณสิบ อ่าเมื่อสักครู่เราเลื่อนจุดมาข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะได้ สิบ ยกกำลังลบสี่ดังนั้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด เขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็จะได้ เจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูจำนวนที่มีค่าน้อยนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ว่าเป็นยังไง ส่วนมากนะคะจำนวนที่มีค่าน้อยจะอยู่ในรูปทศนิยมค่ะ
ค่ะตัวอย่างถัดมานะคะอ่าเราพิจารณา ศูนย์จุดศูนย์ศู ศูนย์ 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 หก สาม เราจะสังเกตเห็นว่าจำนวนเป็นยังไงคะ จำนวนจะมีค่าน้อยมากๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจะเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆเนี่ยให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะให้สะดวกและสั้นลงนะคะ ก็จะได้ โดยเราจะนำจุดนะคะ เลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหลังนะคะ อ่าเราจะนับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้า teacher เลื่อนมาอยู่หลังจุดเลขสาม ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะถ้าจุดอยู่หลังเลขสาม จะสังเกตเห็นว่าได้หกสิบสาม หกสิบสามเนี่ย ซึ่งมันมีค่ามากกว่าสิบใช่ไหมคะ อ่ะ เราจะใช้ไม่ได้ ดังนั้นเราจะเลื่อนจุดแค่ตรงหลังเลขหกเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ หกจุดสาม คูณสิบ อย่าลืมนะคะนักเรียน ถ้าเราเลื่อนจุดมาข้างหลัง เลขชี้กำลังของเราจะติดลบนะคะ อ่านับอีกหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดังนั้นก็จะได้ลบแปด คูณ เดิมมีสิบยกกำลังลบสอง หาผลลัพธ์ออกมานะคะ จะสังเกตเห็นว่าเลขชี้กำลังของเราติดลบทั้งคู่แต่ฐานเป็นยังไงคะ ฐานเหมือนกันใช่ไหมคะ ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ก็จะได้ หกจุดสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบแปด บวกกับลบสอง อ่ะ นักเรียนคิดช่วย teacher ค่ะ ผลลัพธ์ข้อนี้คือ หกจุดสาม คูณสิบ ลบแปดบวกลบสองมีค่าเท่ากับลบสิบ ดังนั้นนะคะ ผลลัพธ์ของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ของโจทย์ข้อนี้มีค่าเท่ากับ หกจุดสาม คูณสิบ ยกกำลังลบสิบค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ
ค่ะจากโจทย์ข้อนี้นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสอง คูณ สิบ ยกกำลังสองนะคะ เราจะใช้วิธีการเลื่อนจุดเหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้วิธีการเลื่อนจุดถอยมาข้างหลังนะคะ อ่าเดิมจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าเราเลื่อนมาข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้จุดหลังเลขเก้านะคะ เรานำมาเขียนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็จะได้ เก้าจุดสอง คูณ สิบ อ่านักเรียนจำได้ไหมคะ ถ้าเราเลื่อนจุดมาข้างหลังเลขชี้กำลังของเราจะติดลบ หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้ ยกกำลังลบสาม คูณ สิบ ยกกำลังสอง จะสังเกตเห็นฐานของเราเหมือนกันคูณกัน เราจะนำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ฐานเหมือนกันคูณกัน นำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ก็จะได้ เก้าจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม บวกสอง ผลลัพธ์ของข้อนี้ก็จะได้ เก้าจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบหนึ่งค่ะ ดังนั้นนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสอง คูณ สิบ ยกกำลังสอง เขียนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็จะได้ เก้าจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบหนึ่งค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ เป็นการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนต่างๆ ในกรณีที่มีจำนวนที่มีค่ามาก หรือจำนวนที่มีค่าน้อยให้สั้นลงนะคะ รูปแบบในการเขียน เขียนให้อยู่ในรูป a คูณสิบ ยกกำลัง n เมื่อ a มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง แต่น้อยกว่าสิบนะคะ ย้ำนะคะว่าค่า a มีค่าที่เป็นไปได้คือ หนึ่ง ไปจนถึง เก้า นะคะ และ n เป็นจำนวนเต็ม การนำจำนวนที่มีค่ามากๆนะคะ มาเขียนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ วิธีการเขียนเราจะใช้วิธีการเลื่อนจุดไปข้างหน้า เมื่อไหร่ที่เราเลื่อนจุดไปข้างหน้าเลขชี้กำลังจะเป็นบวก เมื่อไหร่ที่เรานำจำนวนที่มีค่าน้อย มาเขียนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ถ้าเราเลื่อนจุดไปข้างหลัง เลขชี้กำลังของเราจะติดลบค่ะ เลื่อนจุดไปข้างหลัง เลขชี้กำลังของเราจะติดลบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับเรื่องสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ วันนี้นะคะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนลองฝึกทำ นักเรียนอย่าลืมทบทวนและฝึกทำกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ teacher อัญชลีขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคาบเรียนหน้า สวัสดีค่ะ